สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าร้านมาดามชิคช็อปนะคะ วันนี้นะคะแอดมินนะนำกางเกงสุภาพบุรุษนะคะ เป็นกางเกงลำลองนะคะ ซึ่งใส่ไปทำกิจกรรมได้ใส่เที่ยวได้นะคะ ทรงไม่แก่นะคะ แล้วก็เป็นกางเกงที่ทางร้านเนี่ยสั่งตัดมา ซึ่งมองว่าเนี่ยมันโอเคมากอะคือด้วยเนื้อผ้าอะไรคือทางเราก็ก็เลือกผ้าที่แบบเหมาะกับสภาพอากาศของบ้านเราอะนะคะ คือใส่แล้วต้องไม่ร้อนนะคะ เพราะผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่ชอบใส่อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าช่วงล่างเนี่ยค่ะอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อับชื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนนะคะ กางเกงเนี่ยจะเป็นทรงยางยืดหมดเลยนะคะ มีสีสีนะคะ สีดำสีเนื้อนะคะ หรือสีครีมนะคะ เขียวขี้ม้าแล้วก็สีเทานะคะอ่ะเรามาดูที่ยางยืดก่อนนะคะ ยางยืดเนี่ยตีแน่นๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ คือยางยืดเนี่ยรับประกันเลยว่าอยู่ได้แบบอีกนานเลยนะคะ นี่นะคะ ยางยืดแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเชือกผูกนะคะ เชือกผูกก็ผูกแบบ รัดเข้ารัดออกได้นะคะ เอวเนี่ยสำหรับเอวที่ผู้ชายอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ นะคะ ขอไม่เกินนี้จะได้ใส่สบายๆหน่อยเนาะ แล้วก็สะโพกนะคะอยู่ที่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า ความยาวกางเกงประมาณ ยี่สิบสองจุดสอง เมตร เอ้ยสองนิ้วสิ พูดผิดขอโทษทีนะคะ ใช่ แล้วก็ ตีตะเข็บด้านข้างนะคะ ตีตะเข็บแน่นมากนะคะ ก็คือเวลาลุกนั่งอะไรเงี้ย คุณผู้ชายบางคนก็จะกลัวว่า เอ๊ะ มันจะทนไหมอะไรเงี้ย เวลาลุกนั่งนี่นะคะ ตีตีตะเข็บคู่นะคะ อ่า แล้วก็จะมีคลิปแถบ เขาเรียกว่าเป็นแถบสีด้านข้าง ก็คือเพิ่มความทันสมัยนะคะ มีกระเป๋าข้างให้สองให้สองข้างเลย นี่ กระเป๋าข้างก็ตีตะเข็บสวยเหมือนกัน กระเป๋าลึกมากเลยนะคะ ใส่กุญแจรถ กระเป๋าสตางค์ โทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ อ่า นี่สีเขียวขี้ม้าค่ะ ตีตะเข็บข้างก็เป็นสีแบบสีแดงนะคะ สีแดง สีน้ำเงิน สีขาว นี่สามสีเลย สวยนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นสีครีมนะคะ นี่สีสีครีมคือเป็นสีสุภาพนะคะ สีขายดีเช่นกันนะคะ ชอบมากเลยค่ะ มินชอบตรงกระเป๋าเนี่ย กระเป๋าลึกมากเลย เพราะผู้ชายบางบางทีนะคะ คือเขาแบบค่อนข้างที่จะทำอะไรรวดเร็วนะคะ พอรวดเร็วปุ๊บเนี่ย ของอาจจะร่วงหล่นได้ ทีนี้ใส่กระเป๋าข้างแบบที่ลึกๆอย่างเงี้ย มันมันเซฟได้ดีมากกว่านะคะ ส่วนสีดำนี่สีขายดีมากเลย นี่นะคะ สีดำเป็นสีขายดีตลอดกาลเลยนะคะ แล้วก็จะหมดเร็วกว่าสีอื่นนะคะ แต่รับประกันเลยค่ะว่าสวยทุกสีจริงๆนะคะ ตัวนี้แบบสำหรับคนที่ไม่อ้วนมากนะคะ ใส่สบายค่ะ แนะนำเลยว่ากดสั่งซื้อนะคะ หรือว่าถ้ากลัวสีไหนหมดเนี่ย แนะนำว่าทักทักแชทแอดมินก่อนได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ